วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยง 100% โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ สวัสดี FC แฟนช่องหนองแสงชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มาเจอกันภาคแลงๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพ้อพี่พ้อน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมเด้อครับเด้อนะครับ นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับมื้อนี้ได้ของผู้ใดนะครับ ของอาจารย์ เอา อาจารย์อะไรพี่น้อง อาจารย์บุญรอดนะครับ ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอา ก่อนสิเข้าไปเบิ่งไปชมก็มาคุยกันจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้คือยังได้ยินเสียงฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่ม <laughs> ในทางบ้านแอดมินนะครับ พี่น้องก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาอยู่ช่วงนี้ โอ้ย ก็เป็นตาเห็นอกเห็นใจอยู่ดอก สำหรับผู้เพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ คันบ่เกี่ยวก็มันก็บัดสิขอบสิอันนั้นไป ถ้าฝนบ่ตก ถ้าฝนตกมาบัดเสียหายอีกล่ะพี่น้อง บางหม่องบางที่เพิ่นตากข้าวไว้ น้ำท่วมข้าวก็ยังว่า นะครับ น้ำท่วมข้าวแล้วบาดนี้จั่งใดล่ะพี่น้องว่า เอ้า มันก็ทำให้เสียหายเนาะ เกิดปงหน่อปงฮากนะครับ หยังเนี่ย เกิดปงหน่อปงฮากเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทำให้เสียหายเป็นบางส่วนนะครับ เอา ก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้นะ สำหรับผู้เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา จั่งซี้ล่ะ ชีวิตเกษตรกรขึ้นอยู่กับฝนกับฟ้านะครับ หาลางเทื่อก็ยามดำนาบัดบ่มีฝน ฟังว่าบางเทื่อบางทียามอันน่ะ เฮาเกี่ยวข้าวบัดฝนหลายหลายจั่งซี้แหมพี่น้อง <laughs> นะครับ เอา ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอา บ่ได้ลงมื้องวดก่อน แอดบุญรอดนะครับ อาจารย์บุญรอดน่าจะบ่ได้ลงเนาะ เบิ่งทรงหาบ่เห็นแหมพี่น้อง แต่มันอยู่ไสเนาะบาดนี้เนาะ <laughs> อ่ะ พี่น้องเขาว่าบ่ได้ลงก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ รู้สึกว่าเพิ่นเข้าอยู่เด้ แต่แอดมินอาจสิหลงบ่คือใด ว่าสิเอาข้อมูลเดิมมาให้เบิ่งแหมพี่น้อง ข้อมูลที่งวดที่ผ่านมา แสดงว่าแอดมินสิลืมลงเนาะ เบิ่งทรงนะครับ อ่ะ แต่ว่าเป็นหยังพี่น้องนะครับ ไม่ได้ลงก็ไม่ได้ลงนั่นหรอก เพราะว่ามันหาบ่เห็นแหมพี่น้อง เอา เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับแนวทางข้อมูลแต่ละข้อมูลนะครับ ผู้เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมพี่น้องกดติดตามไปนำเนาะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์ไปพร้อม เพื่อเปิดค่าการมองเห็นนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้เห็นหลายๆผู้หลายคนขึ้นกว่าเก่านะแหมนะครับ เพราะว่าทางช่องเฮาก็เป็นช่องน้อยๆอยู่พี่น้อง จั่งใดก็ขอกำลังแรงแฮงใจจากพี่จากน้องคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเป็นกำลังใจให้นะครับ ซอยเป็นอิหยังก็คือว่าซอยกดแชร์นะครับ ให้พี่ให้น้องเฮาเห็นหลายผู้หลายคนขึ้นกว่าเก่าจั่งซี้แหมเนาะ เอา คำเตือนนะครับ คำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เอา คือสิบ่เห็นพี่น้อง <laughs> บ่เห็นดอกเนาะ บ่เห็นก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับ แต่ว่าได้ยินว่า ปรากฏว่าคลับคล้ายคลับคลา เหมือนจะเข้าอยู่งวดที่ผ่านมา เข้าตัวกลับ เข้า 87 นี่แหละ คันจำบ่ผิดนะครับ หรือเป็นอาจารย์ใด เพราะว่าหาข้อมูลบ่เห็นพี่น้อง สงสัยแอดมินที่บ่ได้นำมาลงมาส่งนะครับ สิแม่นเผลอเลยนะครับ จั่งใดก็ต้องขออภัยหลายก็แล้วกันเนาะพี่น้อง เพราะเปิดหาแล้ว เปิดหลายรอบแล้วยังบ่ทันได้พ้อ ยังบ่ทันได้เห็นอยู่นะครับ มาฟังคำเตือนนะครับ คำเตือนทางช่องของเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ อาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละสำนักล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดา คิดคำนวณตามสถิติ คิดคำนวณตามสิ่งที่น่าจะเป็น คิดคำนวณตามสูตรเท่านั้นนะครับ เอา ว่ากันไปพี่น้องนะครับ เอา เขียนอีกตรงนึงพี่น้อง ลืมเขียนทางล่าง เพราะว่าให้มาทั้งข้างล่างทั้งข้างบนไปทีเดียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ 16/11/68 เอาบนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บนฟ้าก่อนนะครับ เพิ่นให้บ่หลายตัวเด้พี่น้อง ให้บนห้าชุดนะครับ ล่างห้าชุดนะครับ หกชุดนะครับ หกชุดเผื่อไว้นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าบ่หลาย หากว่ามันบ่ตรงกับใจพี่ใจน้อง หรือว่าบ่มักว่าซั่นก็แนะนำว่าให้เลื่อนผ่านไปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่มักบ่ชอบเนาะ เนาะครับเนาะ ถ้าว่ามักบ่ชอบก็เอาจัดไปนะพี่น้อง พอได้ฟังนะครับ เพราะว่าคือแอดมินนั่นเว้านั่นแหละครับ การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยง 100% นะครับ มีความเสี่ยง 100% คือเว้าน่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันล่าง ล่าง ล่าง ข้างล่างก่อนนะ เด่นล่าง <coughs> ขออภัยพี่น้องไอ <laughs> โอ้ย ว่ามันอากาศสิหนาว เขาว่าฝนตกนะครับ ทางกรมอุตุเพิ่นว่าฝนตกเสร็จนะ มันจะหนาว แต่ก็บ่หนาวปานใดนะพี่น้องเนาะ ไม่หนาวเท่าไหร่หรอกนะครับ เอา เรียบร้อยพี่น้องนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย มาเบิ่งงวดนี้กันแล้วกันนะครับ งวดวันที่ 16 เดือน 11 นะครับ เดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับ สำหรับยังอีกอยู่ 4 งวดนะพี่น้องเนาะ ก็สิสิ้นปีพอดี บ่ธรรมดาพี่น้อง ไวไว แต่ละปี แต่ละปีก็ได้ผ่านแบบแบบ เด่นบนครับ เด่นบนงวดนี้ให้มาที่ 9 กับ 6 6 กับ 9 นะครับ ไปจับชุดได้ที่ 69 06 46 แล้วก็ 76 พี่น้อง สำหรับ 9 ให้มาที่ 94 กับ 97 นะครับ เป็นแนวทางเลยพี่น้องเด้อ เด่นล่างนะครับ เด่นล่างให้มาที่ 3 กับ 5 ออกกำลังกายนะครับ ประเทียมห้ามกันเพิ่นจับไปที่ 35 นะครับ 30 34 39 54 และก็ 59 นะครับ พี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อ ของอาจารย์บุญรอดนะครับ งวดนี้วันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับ ตามนี้ได้พี่น้องเด้อ ชอบกะจัด ขัดใจกะผ่าน เพราะว่าเราเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เพิ่นเด่นบนมาที่ 6 กับ 9 นะครับ จับใส่นำกันเลย 6 กับ 9 นะครับ 69 แล้วก็ 06 046 แล้วก็ 76 94 97 นะครับ 30 ข้างล่างนะครับ 34 39 54 แล้วก็ 59 ออกกำลังกายไปที่ 3 กับ 5 นะครับ มาเทียมห้านำกันเพิ่นจับไปที่ 35 ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกันว่าพี่น้อง เป็นการกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขอาจารย์ อิหยังก็อาจารย์รัชนกนะครับ กะแอดมินก็ลืมเขียนนะ ขอในเขียนไปหนึ่งพี่น้องเนาะ ให้ของดูของอาจารย์รัชนกมีโชคด้วยนะครับ เลขที่เพิ่นกันมากองมาตัว โอ้ย อยู่ไสล่ะพี่น้องบัด โอ้ย บ่พ้อ บ่เห็นซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตลืม สงสัยสิอยู่บ้าน <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวจังคลิปหน้านะพี่น้อง จังสิรวมให้เบิ่งจักสองอาจารย์สามอาจารย์นะครับ เพราะว่าก็ยังเหลืออาจารย์หลายอาจารย์อยู่ บ่ว่าสิเป็นอาจารย์หนุ่มสุพรรณนะครับ อาจารย์ใดแน่ล่ะ จื่อบ่ทันได้พี่น้อง ต้องไปหาเบิ่งข้อมูลซะก่อนนะครับพี่น้อง เอาจังใดก็คันสิเว้าไปก่อนก็ย้านมันพลาดนะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์รัชนกเพิ่นก็เด่นๆมาสองตัวเท่านั้นเด้พี่น้อง ว่ามันสองตัวนะครับ จำบ่ผิดนะครับ ว่าจังใดก็จังพิจารณานะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับ ขออนุญาตลงไปจักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจังเบิ่งอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะ เอาไว้โดนหลายก็ย้านมันผิดกฎผิดเพิ่นนะครับ ผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นนะครับ จังใดก็ต้องขออภัยพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> คุยกันจักหน่อยหนึ่ง สักหน่อยหนึ่งพี่น้อง จักครึ่งนาทีเนาะพี่น้องเนาะ ท่าน สำหรับอาจารย์ท่านใดนะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆท่านใด คุณพ่อคุณแม่ คุณน้าคุณอา สุผู้สุคนนั่นแหละเนาะ ว่ามีความฝันดีฝันแม่นฝันคิว หรือว่ามีแนวทางนะครับ ตัวเด็ดตัวดีนะครับ สูตรหวยคักๆ สูตรหวยแม่นๆนะครับ ก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อ มีความปรารถนาดีแบ่งปันให้พี่ให้น้องนะครับ ก็ยินดี ทางช่องหนองแสงชาแนลเฮาก็ยินดีเป็นสื่อกลางนะ เป็นสะพานบุญนะครับ แบ่งปันความฮั่งความมีความร่ำความรวยให้พี่ให้น้องเฮาได้เห็นหลายๆผู้หลายๆคน นะครับ หรือว่าบางเทื่อบางทีก็เป็นบุญกุศลอีกอันหนึ่งนี่พี่น้อง เฮาบอกพี่บอกน้อง คือแอดมินนี่บ่ได้มีค่าอิหยังพี่น้อง แต่ว่าหากอยากนำเสนอ บัดเทื่อมันเข้าก็ดีใจนำเพิ่น บัดเทื่อเพิ่นถืกเพิ่นหมานเนาะ คันเพิ่นบ่ถืกเพิ่นหมานก็ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด เฮาก็ด้วยความปรารถนาดี ด้วยความหวังดีนะ หวังว่าอยากให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานนำจั่งซี้แหมนะครับ พี่น้องก็จั่งได้มาเฮ็ดจั่งซี้เนาะ เอามาเบิ่งรอบสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์บุญรอดนะครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกัน ขอบคุณอาจารย์เพิ่นเนาะ เด่นบนให้มาที่ 6 กับ 9 นะครับ จับชุดให้ที่ 69 นะครับ ผู้เข้ามาใหม่ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ จับชุดให้ที่ 69 60 เอ้ย 06 46 แล้วก็ 76 นะครับ 94 97 นะครับ สำหรับหลักสองตัวออกกำลังกายข้างล่างนะพี่น้องเนาะ 3 กับ 5 จับชุดให้ที่ 35 30 34 39 แล้วก็ 54 59 นะพี่น้องเนาะ อาจารย์บุญรอดนะครับ ขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันเนาะ ขอบคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบนะพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC สุผู้สุคนนะครับ ได้มีโชคมีลาภ มีเงินแสนเงินล้านในงวดวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ ไปพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ